กราบสวัสดีคนชาวธาตุไฟค่ะ คนชาวธาตุไฟคนที่เกิด ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ วันนี้หมออ้อยก็มา อัดคลิป ลงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุไฟนะคะ เรามาเช็คดวงกันได้นะคะ ก่อนอื่นหมอก็ขอบอกว่าดวงนี้มันเป็นดวงความรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นดวงของคุณเพียงคนเดียวนะคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินดูเพื่อความสนุกสนานอะไรที่มันเป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเอาเก็บไว้เป็นพลังงานสร้างสรรค์ให้กับชีวิตความรักของคุณ แต่ถ้ามันเป็นพลังงานลบทำให้คุณจิตตกก็อย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดอย่าไปกังวลมากนะคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ
เขายังไม่กินน่ะหมอว่า
ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์หมอเข้ามาได้นะคะ ที่ปรากฏหน้าจอแล้ว ไอ ดี ไลน์ พี โอ เค สองสามห้าห้า นะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์หมออ้อยเข้ามาได้เลยนะคะ ก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆ ชัดเจนกว่านี้ แม่นยำกว่านี้แน่นอนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวธาตุไฟได้ดูต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ และก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับหมออ้อยด้วยนั่นเองนะคะ ชาวธาตุไฟคะ มาค่ะ เรามาดูความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ ห้าใบค่ะ ครูบาอาจารย์คะ ขอดูความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุไฟ ช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยค่ะ
เป็นมะม่วง
Page of Cups Page of Pentacles ค่ะ Five of Pentacles Four of Swords นะคะ แล้วก็ตบด้วยไพ่ของเก้าถ้วยนะคะ Nine of Cups นะคะ ทีนี้หมอขอขยายห้าเหรียญค่ะ ห้าเหรียญออกมาบอกอะไรคะ ห้าเหรียญค่ะ ขอขยายสี่ดาบค่ะ สี่ดาบ สี่ดาบขยายเป็น Judgment นะคะ ทีนี้หมอจะมาพยากรณ์ชาวธาตุไฟนะคะ ก็คือ อ่า ราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ก็คือ Ace of Cups เนี่ยมันหมอดูว่ามันเป็นความรักที่เหมือนจะเริ่มต้นใหม่ นะคะ การเริ่มต้นใหม่การขอโอกาส แล้วก็การทำอะไรในสิ่งที่ดีๆ เพื่อความรักครั้งนี้ให้มัน ไปต่อได้ให้มันเพิ่ม ประสิทธิภาพในความรักครั้งนี้ให้มันมีความสุขมีความสำเร็จขึ้น นะคะ แต่ดูเหมือนว่าความรักของคุณมันก็ยัง มีการ ห้าเหรียญนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ ยังไปต่อกันได้ยากอยู่นะคะ มันจะมีช่วงบทตอนหนึ่งชีวิตหนึ่ง บทบทหนึ่งของชีวิตของคุณที่ทำให้ความรักของคุณยังโคลงเคลงโคลงเคลงไปต่อกันได้ยากนะคะ มันอาจจะทำให้ความรักอีกฝ่ายหนึ่งดูเหมือนว่าจะไปต่อไม่ได้แล้วนะคะ อีกคนคนหนึ่งเหมือนจะอยากจะเก็บกันไว้อยู่กอดกันไว้อยู่ อยากจะแนบ แน่นชิดเชื้อสนิทสนม หรืออยากจะเก็บรักครั้งนี้ไว้อยู่ต่อไปนั่นเองนะคะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งดูเหมือนว่าจะท้อแล้วเหนื่อยแล้วหน่ายแล้วอยากจะ move on ตัวเองไปข้างหน้าแล้ว คือไม่อยากจะ อยู่กับความรักครั้งนี้ที่มันมีความรู้สึกแย่ๆ มันเป็นความทุกข์ทรมาน ความเจ็บปวด ความรวดร้าว ต่างๆก็แล้วแต่นะคะ มันทำให้ชาวธาตุไฟนะคะ ดูเหมือนว่านิ่งเงียบนะคะ ดูเหมือนจะไม่เคลื่อนไหวกับความรักครั้งนี้แล้วนะคะ อาจคุณจะไม่เคลื่อนไหวแล้ว คุณจะนิ่งจะเงียบ คุณจะอยู่ในที่ของตัวเอง อาจจะต่างฝ่ายต่างแยกต่างย้ายกันแล้วก็ได้นะคะ ชาวธาตุไฟคะ ทีนี้หมอเห็นว่าคุณเหมือนจะเริ่มต้นกับความรักใหม่ๆไปแล้วก็ได้นะคะ ชาวธาตุไฟคะ หรือคุณอยากจะปลุก ชีวิตความรักครั้งนี้ให้คุณเนี่ย มาเป็นความรักครั้งใหม่ หรืออาจจะเป็นรักครั้งเก่าที่คุณอยากจะริเริ่มใหม่ อยากจะ ทำความรักดีๆให้มัน มีความรัก ที่สดใสกว่าเดิมดีกว่าเดิมมั่งคั่งมั่นคงกว่าเดิมก็ได้นะคะ ชาวธาตุไฟคะ The Judgment ออกมาบอกการปลุกชีวิตปลุกวิญญาณเทวดาเป่าแตรออกมาบอกถึง ความรักที่เกิดใหม่ อ่า เป็นการปล่อยวาง เป็นการ
เจ็ดโมงก็ถามมันเจ็ดโมง
เป็น คือคุณตกผลึกออกมาแล้วว่าความรักครั้งเนี้ย มันเป็นอะไรที่ พวกคุณอยากจะ ทิ้งสิ่งเก่าๆ ละล้างสิ่งเก่าๆ กลับมาทำให้ชีวิตความรักมันเกิดขึ้นใหม่ มันเป็นรักที่ดีกว่าเดิม เป็นชีวิตที่ดีกว่าเดิม เป็นความรักที่ ประสบผลสำเร็จมีความก้าวหน้าต่อไปนั่นเองค่ะ ชาวธาตุไฟคะ เพราะคุณอาจจะมี อ่า อันนี้ไพ่อาจสลับพลังงานกันได้นะคะ ถ้าไม่ใช่คุณเองก็จะเป็นคนรักของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟ คุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาหลายคนนะคะ อาจจะมีคนมาให้ความพึงพอใจคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่มีบุคลิกดี มีหน้าตาดี อาจจะมีหน้าที่มีการมีงานดี ทำให้ทุกคนที่เข้ามารุมล้อมคุณเนี่ย เข้ามาพึงพอใจกับคุณ มีความรักให้กับคุณ มีความจริงใจให้กับคุณมากเลยทีเดียวนะคะ ชาวราศีอาจชาวธาตุไฟ คุณก็รู้สึกว่าคุณมี ความพอใจในความรักครั้งนี้นะคะ คุณพอใจความ คุณรู้สึกชื่นชอบกับความรักครั้งนี้ว่า คือตรงนี้ของคุณเนี่ยมันเป็นตรงที่คุณ คุณ คุณอยู่ได้ นะคะ นี่คือพลังงานที่หมออ่านได้ของชาวธาตุไฟนะคะ
ได้ ได้ชมเลยนะ
ทีนี้เรามาดูความรู้สึกของคนรักของคุณค่ะชาวธาตุไฟว่าคนรักของคุณรู้สึกกับคุณอย่างไรบ้างคะ ขอดูความรู้สึกของคนรักชาวธาตุไฟหน่อยนะคะ ถ้าเขาฝากผ่านคลิปนี้ให้ชาวราให้ชาว ธาตุไฟทราบเขาอยากจะบอกอะไรให้ชาวธาตุไฟรู้บ้างคะ คนรักของชาวธาตุไฟค่ะ สามเหรียญสองถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ของห้าถ้วยนะคะ ทีนี้หมอจะมาขยายไพ่ของ Five of Cups ห้าถ้วยนะคะ ออกมาเป็น King of Swords นะคะ ความรู้สึกของคนรักของชาวธาตุไฟเขาอยากจะบอกคุณว่าเขาอยากจะสื่อสาร อยากจะส่งข้อความ อยากจะ ฝากข้อความมาทาง มาทางเพื่อนทางคนรู้จักค่ะทางคนที่คุณรู้จักนะคะ เขาอยากจะมาสื่อสารรัก อยากจะมาขอโอกาส อยากจะมา ขอความ ขอโอกาส ขอประนีประนอมกับความรักครั้งนี้นะคะ ให้คุณได้กลับไปรักเขา ให้คุณกลับไป ให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาอยากที่จะมารักกับคุณ อยากที่จะมาสานสัมพันธ์รักกับคุณ อยากจะขอโอกาสจากคุณนะคะ อยากจะทำรักครั้งนี้ให้มันเป็นรักที่โรแมนติก รักที่มีความสุข รักที่มีความสุขสดชื่นสมหวัง ที่ให้ความเอื้อเฟื้อต่อกันช่วยเหลือกันเมตตาอุปถัมภ์ต่อกันได้ดีค่ะ ชาวราศี อาชาวธาตุไฟนะคะ คุณก็ยังมีความช่วยเหลือกันปรึกษากัน offer ต่อกัน แล้วก็ support ต่อกันได้ดีในเรื่องทุกๆเรื่องเลยนะคะ ชาวธาตุไฟคะ คนรักของคุณอยากจะบอกว่าเขารู้สึกผิด เขารู้สึกสำนึก เขารู้สึกที่ เหมือนลืมอดีตไม่ได้เลย เขาอยากจะกลับมารักคุณค่ะ อยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณ เขากลับไปทั้งๆที่ เขาออกไปจากชีวิตคุณทั้งๆที่เขายังรักคุณ เขายังคิดถึงคุณ เขายังมองถ้วยที่ล้มไปแล้วอะ เหมือนกับเขายังนึกถึงคุณ เขายัง อะไรอาวรณ์กับความรักของคุณอยู่นะคะ ชาวธาตุไฟ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนอีโก้จัดเป็นคนทิฏฐิมานะสูง หรือเป็นคนที่วางมาดวางฟอร์มอะไรก็แล้วแต่เป็นคนเผด็จการชอบถกชอบเถียงชอบวาจาวาทะกับคุณก็แล้วแต่ค่ะ เขาก็ยังรู้สึกสำนึกผิดยังรู้สึกที่จะกลับไปหาคุณนะคะ ชาวธาตุไฟ ยังที่อยากจะรู้สึกดีๆกับคุณนั่นเองค่ะ ชาวธาตุไฟคะ นี่คือความรู้สึกของชาวคนรักชาวธาตุไฟที่อยากจะบอกนะคะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกของคุณที่จะกลับไปบ้างว่าคุณรู้สึกกับคนรักกลับไปอย่างไรบ้างคะชาวธาตุไฟคะ
น้ำมันจะตักง่ายเว้ย
เก้าเหรียญ The Tower แล้วก็ไพ่ของราชาถือเหรียญนะคะ ขอขยายไพ่ The Tower ค่ะ คุณรู้สึกกับคนรักของคุณนะคะ คุณบอกว่า คือ ตอนนี้คุณแยกย้ายกันอยู่แล้ว หรือต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างที่จะอยู่คนละที่คนละแห่งคนละอำเภอคนละจังหวัดก็ได้นะคะ แต่ในการเป็นโสดของคุณ คุณก็อยู่แบบเหงาๆค่ะ ชาวธาตุไฟ หมอเห็นคุณเหงามากเลยนะคะ แต่ในความเหงาของคุณ คุณก็ยังมีสิ่งต่างๆ แวดล้อมต่างๆ ในตัวคุณที่ทำให้คุณหายเหงาได้ อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง อาจจะเป็นบริวาร หรืออาจจะเป็นเพื่อนสนิท อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่คุณเลี้ยงอยู่ก็ได้นะคะ คุณยังจะสามารถ move on ตัวเอง คุณจะสามารถทำพลังงานให้กับชีวิตของตัวเองไปได้ดีอยู่นะคะ ชาวธาตุไฟคะ ถึงแม้ว่าความรักของคุณจะจบไปแล้ว พังไปแล้ว มันดูเหมือนว่ามันจะพังแบบไม่ได้ตั้งตัว หรืออาจจะจับโป๊ะกันได้ว่าอาจจะมีมือที่สามเข้ามา อาจจะแฟนของคุณอาจจะดึงมือที่สามเข้ามา อาจจะเป็นรักแทรกรักซ้อน อาจจะทำให้รักคุณพัง ทำให้รักคุณมีปัญหา ทำให้รักคุณมีประเด็นกับแฟนก็แล้วแต่นะคะ คุณบอกว่าคุณอยากจะหันหลังให้แล้ว คุณอยากจะเดินออกไปแล้วค่ะ คุณอยากจะ move on ตัวเองออกไปแล้วนะคะ เพราะว่าคุณรับพฤติกรรมของแฟนคุณไม่ไหวค่ะ เหมือนคุณรับพลังงานของแฟนคุณแบบ คุณรับไม่ได้กับสิ่งที่ แฟนคุณได้ทำกับคุณไว้นะคะ อาจจะทะเลาะวิวาทกันอย่างหนัก อาจจะจับโป๊ะกันได้ว่าใครมีมือที่สามเข้ามา หรืออาจจะ มีเรื่องถกเถียงกัน อาจจะทำให้ความรู้สึกของกันพังก็ได้นะคะ มันก็เลย คุณก็เลยดูเหมือนว่าคุณเดินออกมาแล้ว คุณถอยออกมาแล้ว คุณห่างออกมาแล้ว คุณ เห็นไหมคะ คุณพายเรือออกมาแล้วค่ะ ดูเหมือนว่าคุณไม่ไหวแล้ว คุณท้อ คุณเหนื่อย คุณล้า คุณอยากเดินออกมา คุณหันหลังให้กันแล้วนะคะ เหมือนคู่บางคู่ของชาวธาตุไฟอาจจะ เลิกกันแล้วห่างกันแล้วแยกย้ายกันแล้วก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้คุณออกมาอยู่แบบคนเดียว อยู่แบบสดๆสวยๆรวยๆ อยู่แบบเท่ๆหล่อๆไปแล้วก็ได้นะคะ ชาวธาตุไฟ ทีนี้คุณก็ยังมองคนรักของคุณว่าเป็นคนที่ support คุณได้ คุณก็ยังมองคนรักของคุณเป็นคนที่เอื้อเฟื้ออารีเมตตาอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณได้เสมอนะคะ ชาวธาตุไฟ แต่คุณก็ต้องจำยอม คุณก็ต้องจำใจ เพราะว่าความรักของคุณมันพังไปแล้ว มันจบไปแล้ว นะคะ อ่ะทีนี้ แล้วมันจะมีโอกาสได้กลับคืนมาหากันไหมคะ ครูบาอาจารย์คะ ชาวธาตุไฟจะได้มีโอกาสได้กลับคืนมาหากันไหมคะ ขอสามใบนะคะ
มีไขควงออกไปเหรอ
Queen of Wands นะคะ แล้วก็ Five of Wands แล้วก็ Four of Swords นะคะ อืม ขอขยายสี่ดาบ สี่ดาบนะคะ ไพ่บอกว่ามัน มันยังไม่มีโอกาสได้กลับคืนมาหากันเลยนะคะ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ยังจะมีความลับต่อกัน ยังจะบอกกันไม่หมด มีความลับปิดบัง อีกคนหนึ่ง อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไว้อยู่ ก็คือคนรักของคุณนั่นแหละ นะคะ มันมีปัญหามีการขัดแย้งกัน อาจจะมีมือที่สาม อ่า อาจจะไม่ใช่มือที่สาม หมายถึงคนรักอย่างเดียว อาจจะเป็นเพียพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนฝูงที่คอย เอ่อ ทำให้คนรักคู่ของคุณนะคะอาจจะมีปัญหามีประเด็นมีประเด็นต่อกันมีปัญหาต่อกัน นะคะทำให้คุณถกเถียงกันมีปัญหากันสร้างเป็นศัตรูคู่อริต่อกันนะคะ อาจจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนสนิทเป็นใครก็ได้นะคะที่เป็นมือที่สามเข้ามาทำให้พวกคุณได้มีปัญหากันนะคะชาวธาตุไฟ สี่ดาบนี่ก็ดูเหมือนว่าคุณ คุณอยู่ใน สิ่งที่คุณ หมอคิดว่าคุณจะ คุณจะรับไม่ได้กับพฤติกรรมของแฟนหรือเปล่าคะที่อาจอันนี้ไพ่อาจสลับกันได้นะคะถ้าไม่ใช่ตัวคุณเองก็อาจจะเป็นแฟน ของคุณที่ทำคุณนะคะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดึงมือที่สามเข้ามาทำให้เป็นรักแทรกรักซ้อนรักที่ไม่เปิดเผยรักที่เป็น หลงในเซ็กหลงในกามหลงในกิเลสหลงในสิ่งต่างๆที่ยั่วยุทำให้ ชาวธาตุไฟหรือคนรักชาวธาตุไฟ ตกอยู่ในบ่วงกรรมของกิเลสของตัณหาของกามารมณ์ของ ความยั่วยุ สิ่งภายนอกที่ ทำให้เขาได้ ลุกไม่ขึ้นนะคะทำให้เขาได้ ผิดหวังแล้วก็ นอนเจ็บนอน ล้มอยู่อย่างเงี้ยนะคะ นี่คือพลังงานที่หมออ่านได้นะคะ คือก็ยังไม่ได้มีการกลับมานะคะชาวธาตุไฟก็ยังรออยู่นะ อ่า ยัง ไพ่ก็ยังไม่ได้ขึ้นนะคะว่าจะกลับมานะคะ ทีนี้ขอแนวโน้มความรักความสัมพันธ์หน่อยนะคะ ถ้าไพ่อยากจะแนะนำชาวธาตุไฟ ไพ่อยากจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุไฟอย่างไรบ้างคะครูบาอาจารย์คะ
แนะนำเหมือนตัวเองดิ เล่นเกม อาร์ วี นี่แคลรี่โอ้โหแคลรี่
Queen of Swords Four of Pentacles ค่ะ The Empress ไพ่แนะนำว่านะคะให้พวกคุณลดทิฐิลงลด อีโก้ลง ลดการวาทะวาจาต่อกันลงค่ะ ไม่ต้องไปหยิ่งผยองพองตัวต่อกันและกันนะคะให้หันหน้าเข้าหากันเจรจากันดีๆเพราะพวกคุณก็ยังมีความรักต่อกันอยู่ยังจะเก็บกันและกันไว้อยู่ยังไม่อยากให้กันออกไปไหนยังไม่อยากให้กัน ออกไปจากชีวิตของกันและกันนะคะเพราะว่าคุณก็ยังถือว่าคนคนนั้นของคุณยังเป็นพ่อของลูกยังเป็นแม่ของลูกคุณนั่นเองนะคะ คุณก็อยากจะเก็บกันและกันไว้แบบนี้อยู่ ไพ่แนะนำให้ว่าให้คุณหันหน้าเข้าหากันดีๆเจรจากันดีๆอย่ามีทิฐิต่อกันอย่ามีการถกเถียงกันอย่ามีวาจาวาทะต่อกันนะคะ ให้ลงอีโก้ลงลงทิฐิลงนะคะพวกคุณก็จะมีความรักที่ดีต่อกันนั่นเองค่ะชาวธาตุไฟ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะชาวธาตุไฟอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์หมออ้อยเข้ามาได้นะคะหรือเพิ่มเพื่อน ไอ ดี ไลน์เข้ามา พี โอ เค สองสามห้าห้า นะคะ ก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะชาวธาตุไฟ นะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวธาตุไฟได้รู้เรื่องหน้า หรือได้รู้ต่อเนื่องเรื่อยๆ ที่หมออ้อยได้อัดคลิปชาวธาตุไฟนะคะ สำหรับวันนี้หมออ้อยก็ลาไปแล้ว สวัสดีจ้า บ๊ายบาย